สวัสดีครับ ผมเต้ทีมงานจาก Fight Club Thailand นะฮะ ปกติแล้วจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะครับผม แต่วันนี้รูปแบบใหม่ของ Fight Club Thailand มีการสัมภาษณ์นักชกนะฮะในคู่แรกของเรานะครับ ระหว่างคุณเหยินหมัดหนัก และคุณพลับหลอนะครับผม วันนี้นะฮะเราจัดมาหนักๆเลยกับคู่แรกนะครับ เด็ดเดือดกันมากแน่นอน ถ้าเกิดใครเคยดูแล้วก็มาฟังการสัมภาษณ์ของเขานะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงระหว่างชกหรือหลังชก หรือช่วงจังหวะนั้นจังหวะนี้เขาทำอะไรกันทำไมถึงเขาต้องทำอย่างนั้นนะครับ รับชมกันนะฮะ
ผมชื่อเล่นชื่อเปานะครับ ชื่อจริงชื่อทรัพย์พูนผล แล้วก็ฉายาผมชื่อไอเหยินหมัดหนักทำอาชีพเป็นรับเหมาก่อสร้างครับ น้ำหนัก59
ยังเด็กอยู่เลยนะอายุ19อ่าฮะโอเคครับ เริ่มที่คำถามแรกเลยนะฮะ ก่อนหน้าที่เราจะมาชกเนี่ยฮะเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ก็ ซ้อมรู้เมื่อได้รู้ว่าแบบเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยได้ไปขึ้นชกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ซ้อมวิ่งซ้อมอะไร แต่ก็แบบอาจจะไม่ได้ซ้อมมากอะไรขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าเราต้องทำงาน แต่ก็ เราก็ซ้อมทุกวันเท่าที่มีเวลาว่างครับ
ครับ แปลว่าก่อนที่จะทราบว่าจะได้ชกไฟท์คลับเนี่ยก็คือไม่ได้ซ้อมอะไรเลยแล้วการซ้อมของเรานี่ก็คือไม่ได้เป็นซ้อมมวยแต่เป็น
ใช่ครับ
ซ้อมวิ่งออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะฮะ ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ครับแต่ด้วยที่ผมดูเนี่ยร่างกายเนี่ย รู้สึกเหมือนจะแบบว่าฟิตมากเลยเล่นฟิตเนสด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีบางครั้งครับ แล้วก็เป็นแบบ ฟุตบอลโรงเรียนด้วย
อืมก็แปลว่าพื้นฐานร่างกายเนี่ยมาดีอยู่แล้วแล้วก็ด้วยความที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยทำให้ เรื่องอาการเหนื่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะเหนื่อยนะครับ อืม การชกของเราเนี่ย นิยามได้ไหมว่ามันเป็นสไตล์อะไรหรือว่าไม่มีสไตล์หรือว่า เอ้ยเราอยากทำอย่างนี้อะไรก็ว่าไปมันจะมีแบบเป็นมวยไทยมวยสตรีทหรือแบบว่า ศิลปะการต่อสู้อะไรเงี้ย เรามีเคยศึกษาเคยเรียนอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยแต่ดูครับ แบบพวกมวยแบบมวยอาชีพมวยสากลอาชีพมวยไทยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอามาผสมผสานกัน
ครับผม ก็เป็นประมาณว่าเราก็ฝึกเองอะนะแล้วก็ดูครูพักรักจำมา
ทำไม ใช่ครับ
แต่ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้ว เออครับผม อ่ะ ก่อนชก มีความรู้สึกยังไงบ้างก่อนที่เรา จะชกเนี่ยหมายถึงว่า วันที่เราไปถึงหน้างานละแล้วก่อนที่กรรมการเนี่ยจะสั่งไฟท์เนี่ย มีความรู้สึกยังไงบ้าง
คือ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบ เราก็แบบไม่เคยมาชกบนเวทีอะไรแบบนี้เราก็ตื่นเต้นกลัวกลัวจะตื่นสนาม กลัวแบบจะออกอาวุธอะไรไม่ได้แต่ก็แบบ ก็ข้ามขีดความกลัวได้เยอะเลยครับ
ครับอ่ะก่อนชกเนี่ยกลัวว่าจะตื่นแล้วตอนชกอยู่เป็นยังไง
ตอนชกนี่เราก็แบบ รวบรวมสติตั้งสติแล้วก็แบบมุ่งมั่นที่คู่ต่อสู้แล้วก็ ทำลีลาของเราให้ดีที่สุด
อืม ครับผม อ่า แล้วก็ มันจะมีจังหวะที่เราหลบอะนะที่หมุนหมุนหมุนตัวตอนนั้นมึนไหม
ไม่ครับไม่เลย
ก็คือ ทำไมตอนนั้นคิดว่าเราควรจะหมุนไปอะไรยังไง
ก็มันเขาเรียกว่า คาดคะเนผมคาดคะเนคู่ต่อสู้ด้วยว่าคู่ต่อสู้เขาเตะไม่เป็นถ้าเขาเตะเป็นเขาเสยคางผมมาแล้ว
<laughs> ครับผม แล้วจริงๆหมุนนะหมุนรอบเดียวก็ได้นะทำไมถึงต้องให้หมุนสองสามรอบ
ไอเขาต่อยเขาทีแรกเขาต่อยสองหมัดผมก็หมุนสองหมัดแล้วก็อีกสองรอบแถมให้
เฮ้ยแปลว่าตั้งใจนะแถมให้
ครับผม
ครับจริงๆตอนนั้นก็คือเราก็ตั้งใจจะหมุนให้เป็นแบบสีสันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าครับผม อ่า ช่วงแบบว่า30วิสุดท้ายหรือประมาณ10วิสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจที่มีโดนชกหน้าสองหมัดอันนั้นอ่ะ เออที่เราก็ไม่ได้กาดด้วยตอนนั้นอ่ะแล้วก็แบบว่า เออตอนนั้นเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนโดนชกแล้วอ่ะ
ก็ยังเขาเรียกว่ารู้สึกธรรมดาอยู่ครับเพราะเราตั้งใจให้เขาชกอยู่แล้ว
อืม
เราไม่ได้เพราะเราหันหลังเราก็ยอมให้เขาชกเพราะเรารู้ว่าเราต้องโดนชกแน่นอนเราก็เลยกัดฟันเลย
เอ้ยกรามเราแข็งแรงพอนะชกมาเลยใช่ไหม
ครับผม
<laughs> แปลว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยหมัดคู่ต่อสู้ไม่ได้น่ากลัวเลยหรือยังไง
ถามว่า ผมว่าเป็นคนไม่กลัวหมัดอยู่แล้วแต่กลัวแบบหมัดเดียวน็อกอันเนี้ยมากเลย
<laughs> อ่า
หมัดเดียวน็อก
ก็จริงๆก็ไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยหมัดไม่หนักหรือว่าหมัดไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือเราก็มั่นใจในร่างกายเราเรื่องการของเราอยู่ด้วยเนาะอืม
ใช่ครับใช่
ขอโทษทีมีเสียงหมาเห่านิดหน่อย ระหว่างชกเนี่ยมีการทำหน้ากวนๆใส่กันด้วยนะก็คือแบบยิ้มให้กันมั่งแบบทำหน้าตาถลึงถึงตาใส่กันมั่งตอนนั้นรู้สึกยังไงแบบว่าความรู้สึกที่เราทำใส่เขาแล้วก็ความรู้สึกที่เขาทำใส่เราเนี่ยมีความรู้สึกโกรธอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ทีแรกผมอะไม่ได้โกรธหรือว่าไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรเขาหรอกแต่ผมอยากแบบ
ครับ
เป็นทางจิตวิทยาหลอกล่อให้เขาชกหน้าแล้วผมก็จะได้หลบง่ายๆหน่อย
อ่าครับ
แต่พอเขาทำตามมาผมก็ขำในใจ
ก็คือความรู้สึกตอนนั้นก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแต่ว่ารู้สึกว่า ตลกสนุกอยู่ตอนนั้นนะใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม เมื่อกี้มีถามว่าก่อนชกรู้สึกเป็นยังไงอันนี้ถามหลังชกหลังชกแล้วเนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
หลังชกนี่ก็ ตอนที่ชกอยู่ก่อนดีกว่าตอนที่ชกอยู่ก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างเลยแต่พอมาดูคลิปที่ถ่ายโอ้เสียงดังมากแต่ที่จริงมันไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินแม้แต่คนบอกเวลาด้วยซ้ำ
อืมคือในหัวเราเนี่ย มันไม่ได้มีสิ่งรอบข้างมาเลยคือเรามีสมาธิกับการชกอยู่กับคู่ต่อสู้
ใช่
ยังพอเห็นกรรมการบ้างไหมตอนนั้นอะ
ผม ก็เห็นไงเห็นอยู่
<laughs> อ่าครับผมอ่ะวนกลับมาเรื่อง หลังชก เมื่อกี้ก่อนชกขณะชกแล้วตอนนี้หลังชกรู้สึกเป็นยังไง
หลังชกก็ ยังไม่ค่อยพอใจฝีมือตัวเองเท่าไหร่เราติดเล่นเกินไปหน่อย
อืมคือยังไม่สะใจตัวเองว่างั้นล่ะ3 นาทีมีให้ไม่พอ
ใช่ ใช่รอมา3 ปีชกแค่3 นาทีมันน้อยไป
อ่าครับผมถ้าเรื่องความน้อยความมากผมว่าต้องสมัครมาเป็นรอบหน้าแล้วผมว่ามีคนถ้าเกิด คนที่ดูคลิปคุณเนี่ย มันต้องมีคนติดตามมั้งอ่ะด้วย character อย่างนี้ด้วยแบบว่าร่างกายที่ดีไม่มีหอบไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยผมว่าต้องมีคนชอบแล้วก็คนติดตามนะครับ
แต่อย่าเอาคนเก่งมามากนะครับ
เฮ้ยไม่รู้อันนี้อาจจะต้องสุ่มรอบนี้คือมันด้วยความที่ว่าเราสมัครด้วยวิธีคลิปวิดีโอนะเราก็เลยจับคู่กันด้วยความที่ว่าเราเห็นว่ามันใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักใกล้เคียงกันด้วยฝีมือนี่เราก็อาจจะได้ดูจากแค่คลิปวิดีโอแต่รอบหน้าเนี่ย ต้องดูวิธีการสมัครว่าวิธีการสมัครรอบหน้าอาจจะเป็นสมัครมาแล้วจับฉลากหรือ จับคู่กันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับผม อ่า ไม่เป็นไรผมว่าถ้าเกิดเจอคนเก่ง ผมว่าคุณก็ได้ คุณก็เก่งมีฝีมืออยู่แล้วด้วยร่างกายที่ดีนะครับ นะ อ่าฮะ โอเคครับยังไงก็ เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับเปาเออ
ได้
ยังไงเดี๋ยวเราก็สมัครเข้ามาอีกรอบแล้วก็ ถ้าเกิดติดการจับฉลากหรือว่าอะไรก็ ยินดีนะครับแล้วก็ติดตามนะครับผมก็อาจจะเป็นแฟนคลับคุณเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณ
ครับผม ไว้เจอกันในคอมเมนต์สมัครอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเปาขอบคุณมากครับ
ครับ
ชื่อพับครับ ชื่อเล่นครับ ชื่อจริงชื่อ ภพธรรมจุลาฉายาพับหล่อครับ ทำอาชีพเป็น รับจ้างทั่วไปครับ เกี่ยวกับพวกจ็อบ ครับ
ครับน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ
น้ำหนัก57ครับตอนชกครับ
ครับผม อ่า ทีนี้ผมอยากทราบถึงว่าตอนความรู้สึก ตอนที่เรารู้ตัวเนี่ยว่าเราติด เขาเรียกว่าคัดเลือกจากทางทีมงาน Fight Club ว่าเราจะได้ชก Fight Club เนี่ย ตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ครับและได้เตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมเอ่ยแบบว่า
ตื่นเต้น ไม่ได้เตรียมตัวครับ
ออกกำลัง ไม่ได้เตรียมตัวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เตรียมตัวเลยครับเห็นก็อยากลงอยากต่อยก็เลยลงไปครับ
ครับผมแล้วทีนี้
ด้วยความชอบครับ
อันนี้คือตั้งแต่ก่อนที่จะสมัครก็คือไม่ได้เตรียมตัวแล้วพอเรารู้ว่าเราติดเนี่ย ติดอันดับ ในการที่เราจะได้มาชกนะครับได้มีการซ้อมอะไรบ้างไหมฮะหลังจากนั้น
อ๋อผมวิ่งนิดหน่อยครับแล้วก็ชกลมครับ
ครับผมและก่อน
แล้วก็ชกลมครับ
ครับผมก่อนหน้าที่เราจะได้มาสมัคร Fight Club หรือว่าได้ชก Fight Club เนี่ยฮะ เราเคย เรียนศิลปะการต่อสู้หรือว่าศึกษาอะไรพวกนี้มาก่อนไหมครับ
หลายเดือนหลายเดือนแล้วครับผมเคยเรียนครับผมเรียนมวยสากลสมัครเล่นครับ
อ่า
ผมถนัดสากลมากกว่าครับ
นานไหมครับเรียนอยู่นานไหมครับ
ผมก็เล่นหย่อแหย่ไปเรื่อยๆครับประมาณ3 ปี 2ครับ
ครับผม งี้ก็แปลว่าเราก็พอจะมีพื้นฐานของมวยสากลมาอยู่บ้างนะครับ
ใช่ครับผมมีพื้นฐานสากลนิดหน่อยครับ แต่คือว่าด้วยความที่ไม่ซ้อมนานครับเลยทำให้แบบว่าอาจจะลืมไปบ้างหรือไม่ก็ตกใจไปบ้างครับ
ครับผม ครับผมเอออันนี้ขอโทษนะฉายาพลับหลอนี่มาจากด้วยฟันหน้าที่เราของเราด้วยใช่ไหมฮะ
ฟันหน้าผมหล่อครับ ฟันหน้าผมหล่อเพราะว่าผมรถ
<laughs>
ชนครับ
อ๋อรถชนนะครับอุบัติเหตุทางรถชนอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับอ่า
ครับ
ครับผมเมื่อกี้ถามถึงความรู้สึกถึงตอนที่เรา ได้ ติด นะครับรู้ตัวว่าติดนะครับไฟท์คลับทีนี้ผมอยากรู้ความรู้สึกก่อนที่จะชกเลย ก่อนที่จะชกแบบไปหน้างานแล้ว
ก่อน
กำลังจะถึงคู่เราแล้วเนี่ย ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ก็มีความตื่นเต้นนิดนึงครับแต่ก็ไม่มากครับเพราะว่า เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มา ครับ
ก็แสดงว่าชีวิตจริงเนี่ยเคยมีการชกต่อยอะไรข้างนอกกันมาก่อน
ก็มีครับ
มีบ้างเนาะ
แต่ว่า ครับผมเคยแบบว่าชกแบบว่าคนเยอะๆแบบนี้ก็มีครับ
อืมแปลว่า
รอบ
เคยชกในรายการอื่นอย่างนี้เหรอครับ
เคยชกข้างในครับ ข้างในคุกครับ
อ๋อ แต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นกิจกรรมของข้างในหรือว่า
เป็นเวทีครับเวทีเลยครับ ผมชกข้างใน
ก็แปลว่าเราก็มีประสบการณ์เรื่องการชกต่อยมาจากข้างในด้วย
ก็ มีนิดหน่อยครับ ครับ
ครับผม
ก็เขาจัดเวทีให้ชกเลยครับ
อืมครับ ทีนี้ระหว่างชกเนี่ยฮะ ผมเห็นมีท่าทางการแบบว่าล้อหลอกกันบ้างทำหน้าถลึงถึงตาใส่กันบ้าง ความรู้สึกตอนที่เห็นเขาทำหน้าตลกตลกหรือแบบว่า ยิ้มให้เราบ้างทำหน้าแบบกวนบาทาเราบ้างอย่างเงี้ยมีความรู้สึกโกรธอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่โกรธครับก็ทำตามครับเห็นเขาทำผมทำตาม
เออ แปลว่า มึงทำมากูทำกลับอะเอาดิอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ เขาทำมาผมก็ทำตาม
อืมแล้วในไฟต์อะผมเห็นคุณโดนเตะเจาะยางค่อนข้างจะหลายที อาการมีอาการไหมนะระหว่างที่กำลังชกอย่างเงี้ยครับ
ระหว่างชกก็ฮึดอยู่ครับ แต่พอแบบว่า
แต่
ลงปุ๊บผมก็ พอสมควรอยู่ครับเพราะผมไม่ได้เป็นมวยไทยไงครับผมกันไม่ค่อยไม่เป็นเลยครับ
ครับก็คือเราก็มีความรู้สึกเจ็บอยู่แต่ว่าคือความเดือดมัน
เตะมาก็กันไม่ทัน
ดุความเดือดมันแรงกว่าอาการเจ็บเราอะนะ
ใช่ครับ
ครับ
คือว่าผมต้องเดินครับผมโดนแล้วผมเดินครับ
อืมอืม
ผมโดนแล้วผมไม่ถอยเยอะครับ
ก็คือ
ถอยก็มีบ้างครับ
เราก็ต้องแก้เกมด้วยกันถ้าเกิดเราอยู่ไกลเราก็ต้องเดิน
ต้องเดินอย่างเดียวครับ
เข้าไปนะ
โดนแล้วต้องเดินครับ
อืม ครับ
เหมือนที่ต่อยจริงๆก็เขาต้องตามแต้มไงครับ
ครับ
มันโดนแล้วมันต้องเดินครับ
ครับ
แต่เดินก็ต้องหลบด้วยครับ
อืมก็แปลว่าเราก็ยังมีสมาธิอยู่ตลอดแบบว่าถึงเขาจะกวนอะไรเรามาเราก็ยังไม่ได้วอกแวกอะไรขนาดนั้นเนาะ
ครับ เฉยครับ เฉยๆครับพี่
ครับผมทีนี้มันจะมีลูกที่เราหมุนตัว backflip แบบว่าเอาสันหมัดหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับที่เวลาเราหมุนตัวแล้วไปชกเขาเนี่ยฮะจริงๆเนี่ยในกติกาเราไม่ได้ผิดอะเนาะ
ครับ
แต่ว่า
ไม่ผิดครับ
แต่ว่า
แต่มัน
เหมือนว่ากรรมการเขาจะเห็นว่าบางมันกลัวว่าจะเป็นศอกเนาะ
อ๋อระยะครับ ระยะมันจะโดนศอกครับแต่ว่ามันเกือบโดนแหละครับแต่เอาจริงๆไม่โดนหรอกครับแต่ถ้าโดนมาก็
ใช่ใช่
รู้เรื่องครับแต่ว่า มันพลาดไปครับ
ครับ
ผมก็ไม่ตั้งใจหรอกครับ
ครับ
ระยะมันใกล้ครับ
ครับที่
บางทีเขาหลบมาใกล้ก็มีครับ
ครับผมทีเนี้ยไอ้จังหวะนั้นนะครับผมว่ามันเป็นลูกที่อาจจะเป็น ลูกเด็ดของคุณเลยก็ได้เพราะว่าผมเห็นมีทีหนึ่งที่มันโดนเต็มๆที่ชายโครงทีหนึ่งนะครับแล้วก็
ใช้บ่อย
อาจจะมีขึ้นโดนหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนั้นที่กรรมการเขา ห้ามไม่ให้คุณใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ย อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ไม่เป็นไรครับผมใช้เยอะแล้วครับ
อืม ก็คือว่ากูได้ใช้แล้วแหละได้ไปหลายทีแล้วเหมือนกันเออ
ได้ใช้แล้วครับ ไม่มีปัญหาครับใช้อย่างอื่นก็ได้ครับ
ครับผม
แต่มันคิดไม่ค่อยทันครับ
อืมอืม เวลา3 นาทีเนี่ยคิดว่ามันน้อยไปไหม
สำหรับผมผมว่าน้อยครับ
อืม
ยังไม่ทันแบบว่าถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อืมจริงๆอ่ะผมต้องบอกว่าเวลา3 นาทีอะครับมันสำหรับคนทั่วๆไปอะนะครับที่ไม่ใช่ว่าเคยฝึกซ้อมมาก่อนหรือด้วยความที่ว่าออกกำลังกายหรืออะไรพวกนี้นะฮะ เขาจะเหนื่อยมากๆนะครับมันก็เลยอาจจะได้แค่3
อ๋อ
นาทีทีนี้ด้วยความที่ว่าร่างกายเราดีด้วยแล้วร่างกายคู่ต่อสู้ที่มันดีด้วยเหมือนกันมันทำให้มันสนุก
ครับ
มันเลยรู้สึกว่า3 นาทีมันไม่พออะไรประมาณนั้นนะผมว่านะ
ครับ ครับ
อืมครับผม ทีนี้หลังชก มีความรู้สึกยังไงบ้างเป็น หลังชกมาเสร็จแล้วเนี่ยยังคุยอะไรกับเพื่อนปกติที่คู่ชกปกติแล้วก็
ปกติครับผมก็ขอโทษขอโพยกันครับผมรู้ครับ มันเป็นกีฬาครับ สนุก
ครับ
สนุกครับ
มันเป็นความสนุกนะแต่ว่าคือเราเริ่มด้วยการที่เราไม่ได้เป็นคนเกลียดกันก่อนหรือโกรธกันมาก่อนเนาะแล้วพอชกเสร็จ
กีฬาต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ใช่ครับ
มันก็เลยไม่ได้เกลียดกันกอดกันแล้วมันเหมือนแบบ take care กันมากกว่าเอ้ยมึงเจ็บตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
ธรรมดากีฬามวยครับ ครับผมธรรมดากีฬามวยครับ
เออ
มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
เต็มที่เวทีครับลงมาเพื่อนกันครับ
อืมสุดยอดครับ ผมจริงๆผมชอบ Fight Club ตรงนี้แหละที่ว่าจริงๆเขามีคำหนึ่งที่พี่เบียร์เขาเคยพูดมาก่อนว่ายกสิ่งสุดท้ายมาไว้อย่างแรกแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อยเสร็จก็เป็นเพื่อนกันหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ย เวลาเราจะต่อยกันเนี่ยเราก็จะต้องเป็นศัตรูกันมาก่อนสิ่งสุดท้ายคือต่อยกัน
ครับ
เรายกสิ่งสุดท้ายมาก่อนเลยแปลว่าต่อจากนี้คุณเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
สุดยอดครับ
ครับ
โอเค ก่อนชกหลังชกอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้
ครับ
มีร่างกายบาดเจ็บอะไรไหมหลังจากที่ชกเสร็จแล้วเนี่ย
ก็มียางแตกครับ
ยางแตกแล้ว
ยางแตกครับยางแตกเรื่องหลักเลยครับ
มี ผลต่อการใช้ชีวิตไหม
อ๋อมีผลต่อการใช้ชีวิตไหมก็นิดนึงครับ
แต่ว่ามันก็ recover ไวหมายถึงว่ารักษาตัวเองไม่นานมาก
อ๋อไม่นานครับ3 วัน
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะมีประมาณนี้แหละครับที่จะสัมภาษณ์จริงๆผม มีเขียนสคริปต์ไว้แหละแต่ว่าพอดีมันอยู่ที่บ้านนะครับ อันนี้ถ้าที่นึกออก ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ดูคลิป
ครับ
Fight Club หรือว่าดูที่เราชก แล้วก็
อ๋อ
อะไร
ก็ ฝากถึงคนดูนะครับ
ฝากถึงคู่ชกก็ได้ ครับ
ฝากคนที่ดูไฟขับนะครับ ก็คือว่าถ้าชอบถ้าใจรักก็ลงเลยครับสมัครเลยครับไม่จำเป็นครับต้องเป็นมวยหรือไม่เป็นมวยครับ เราต่อยเราเอาสนุกครับเราเอาเพื่อน แต่ถ้าเกิดคนไหน ที่ เนี่ยครับอย่างที่บอกผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆก็คือว่ามันได้มิตรภาพไงพี่
ครับ
มันได้แบบว่าได้มิตรภาพได้ความสนุก ครับผมอีกอย่างได้เพื่อนใหม่ครับ
อืม
ขอฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณพลับด้วยนะครับผมที่ร่วมกิจกรรมของ
ผม
Fight Club นะครับแล้วก็
โอกาสหน้าผมไปแน่ครับ
ผมก็ ครับผม ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับยังไงก็ช่วงนี้
ครับผม
โควิดแรงด้วย ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผมยังไงก็
ครับพี่ขอบคุณพี่มาก
ผมขอบคุณนะครับผมที่ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับ Fight Club นะฮะยังไงก็ถ้ามีโอกาสในรอบหน้าก็สมัครเข้ามาใหม่ นะครับ
ฝากถึงคนดูด้วยครับติชมได้ครับ
ได้เลย
เขาไม่ได้เตรียมตัวมาสักเท่าไหร่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมยังไงผมรบกวนเวลาเท่านี้นะครับ
ครับพี่
ครับขอบคุณนะครับ
ยินดีครับ ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club.